โลสุกายกับผมเจคบอลบอลนะครับ ผมจะไม่เร่งเครื่องแล้วกัน เพราะว่ามันเสียงดัง <laughs> โลสุกายอยู่กับเจคบอลบอลนะครับผมอยู่ในเกม Modern Warship นะฮะเกมเรือรบสมัยใหม่ในเกม Modern Warship นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมา present เจ้าโดรนนะครับ โดรนลำใหม่ที่เข้ามาก็คือเจ้าโดรน SP-12 SP-12 ที่เข้ามา เจ้านี่มีชื่อเต็มว่า Sapsan เจ้านี่นะครับเป็นโดรนของรัสเซียที่มีในเรื่องของการซ่อนตัวหรือว่าการหลบเรดาร์ที่ดีมาก แล้วก็เป็น เครื่องบิน เป็นโดรนที่แบบใช้ใบพัดคู่ด้วยนะครับทำให้การเลี้ยวเนี่ยคล่องแคล่วมากเลยนะครับ แล้วก็อาวุธแบบสมประกอบ เจ้านี้ได้รับการออกแบบแบบ เอช ดี แบบพรีเมียมมากนะครับสังเกตดีๆ รู้สึกทุกอย่างทุกรายละเอียดเนี่ยใส่แม้แต่กระทั่งเงาใต้เครื่อง หรือว่ารอยปะรอยต่อที่แบบชัดมาก เจ้านี่จะอยู่ในราคาของเกม Modern Warship เท่าไหร่นั้น เพื่อนๆช่วยบอกทีนะฮะ โอ้ ผมเพิ่งเห็นว่า map นี้เป็นกำแพงเมืองจีนนะฮะ อันนี้เป็น map ที่เข้าใหม่อย่างสวยเลย เป็นไง โอเค ก็เจ้านี่เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเป็นโดรนเข้าใหม่ที่ต้องใช้เงินเติมนะ ใครอยากได้ก็ต้องเสียเงินไปเติมกันจริงๆ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะว่า status อะไรต่างๆมันคือยังไงบ้างนะครับ อ้าวกดโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อ โดน laser guide โอเค มาต่อนะฮะ เจ้านี่ผมมาพูดถึง status ของมันก่อนสำหรับความหล่อเท่มันนะฮะ โอ้โหผมแบบนี้มันถ่ายวิวสวยจริงๆนะครับ เจ้านี่จะเป็นในเรื่องของ status เนี่ยคือโดดเด่นมากเลยนะฮะในเรื่องของความคล่องตัวคือเลี้ยวง่ายมากครับ ดูสังเกตดูการเลี้ยว คือแม่งเลี้ยวง่ายจริงๆ โอเคเรามาว่าถึง status มาเลยนะหุ้ยมีนาด้วยอ่ะ มีนา มีกำแพงเมืองจีน โอ้แบบนี้มันใหญ่จริงๆ โอเคสำหรับเจ้านี่ความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะของมันนะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด น็อตนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมื่ออัพเต็มนะฮะ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า พิสัยเรดาร์ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ Afterburner หนึ่งร้อยเก้า เลยนะ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ Afterburner มีทั้งหมด สอง ลำ คือคุณลักษณะมันเท่นะครับ แล้วก็เจ้านี่เขาการันตี burst หนึ่งประมาณแสนสองนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไป test เรื่องอาวุธกัน อาวุธที่เขาให้มามีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ เป็นปืน จี เอช จี เอส เอช ยี่สิบสาม นะครับ อันที่สองเป็น เป็น missile อิสเดเลียนะครับ อย่างที่สองนะ ส่วนอันที่สามเป็น Kornet นะครับ เก้า เค และอันที่สี่เป็น Lancet นะครับ สาม นะครับ เรามาดูกันว่าอาวุธมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไป test กันดูครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเรื่องของอาวุธเจ้า SP-12 Sapsan กันนะฮะ หรือว่า Sapsan นะฮะ อยู่นู่นไง โอ้ ใกล้เลย ทดสอบง่ายเลยอย่างงี้ เรามาทดสอบเรื่องปืนกล จี เอส เอช ยี่สิบสาม นะครับ ก็นี่เขาคอม confirm ว่า damage หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะฮะ ติดคี ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกัน ว่ายิงจริงๆ อย่างนั้นหรือเปล่า ระยะยิง สาม กิโล reload เก้า วิครับ ปืนมี damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ เจ้านี่มีความเร็วกระสุน ห้าร้อยแปดสิบสามจุดหกห้า นอตนะครับ แล้วก็ยิงฉลับไม่เข้านะครับ ก็คือยิงเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เขาเขียนว่าแม่นยำร้อยแล้วมี ยี่สิบ นัดนี่น่าจะแรงจริงนะฮะ แต่ติดคีไม่ถึงเศร้าเลย อันที่สองเป็นอินเดเลียนะครับ เจ้านี่เป็น missile ระยะไกล เจ้านี่เขาบอกว่าการันตีลูกละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน burst หนึ่ง สองหมื่นสองพันห้าสิบ นะฮะ มีแรงกระจายอยู่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ความกว้างรัศมี หนึ่งร้อย เมตร อันนี้จะยิงได้ระยะไกลอยู่ แปด กิโล แล้วก็ reload อยู่ เก้า วินะฮะ ความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันสามารถอ่อนไหวต่อตัวล่อ ยังไม่เจอของดีของอันนี้เลย มาที่สามครับ Hornet เป็น missile laser guide นะฮะ ยิงจากระยะไกลออกไปทั้งหมด หก ลูก จะเป็นอันนี้หรือเปล่าเอ่ย เป็น missile anti-tank ยิงออกไป สามหมื่นหกพัน นะครับ ลูกละ สี่พันห้าร้อย ยิงออกไปทั้งหมดเขาบอกว่าประมาณ หมื่นแปดพัน ซึ่งในเว็บไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> เอออาวุธมันก็มีประมาณนี้เองอะแล้วมันมีอะไรดีวะ แต่มันยิงเครื่องบินได้นะ แล้วเป็นสุดท้ายนะครับเจ้านี่ยิงได้ลูกละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เป็นเหมือนจรวดล่อน ยิงออกไปทั้งหมด สี่ ลูก จะทำ damage ทั้งหมด ลูกละ เจ็ดพันห้าร้อย รวมเบ็ดเสร็จ สามหมื่น ติดคีบไม่ได้ พิสัย หกจุดหกเจ็ด โหลด สิบ วิ สรุปลำนี้มีอะไรดี เท่อย่างเดียวป่ะเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีฮะ ซึ่ง burst หนึ่งประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น อย่างที่บอกไปนะฮะ โดยประมาณ เรายิงจากไกลๆบ้าง ผมยังไม่รู้เลย ไอโดรนลำนี้มีอะไรดี แต่รู้ว่า เนี่ย รู้ว่าอย่างนี้นะครับ รู้ว่ามี laser guide และก็เลี้ยวง่าย แสนสองทำเข้าไป เฮ้ย ผมว่ามันธรรมดาเกินไปว่ะ หมดชุดนะครับ รวมปืนกลอีกประมาณสาม burst สี่ burst ก็สี่แสนโดยประมาณ ยังไม่น่าตื่นเต้นเลย เราต้องไปลองเล่นกับคนดู มาเอาใหม่จะเล่นโดรนให้ดูนะครับ ว่าเล่นเก่งไหม ซึ่งเล่นกับคนเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอน ไม่รู้ว่าเล่นกับคนจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะ เอ เอ มันปรับใหม่แรงมากเลยนะครับ เราจะใช้ เอ เอ โจมตีเขาอย่างเดียว ซึ่งเราไม่เอาไอ้นี่ไปเสี่ยงอยู่แล้ว โอ้โห ก็ได้นะ ถ้า missile จะแปดหมื่นแต่ เอ เอ ก็ต้องแบบไม่เก่งขนาดนี้นะ เจ็บนะ สู้ไม่ไหวว่ะ ต้องบินต่ำนะฮะ บินสูงเหมือนจะโดนว่ะ บินสูงเหมือนจะตกว่ะ ผิวจัดอะโคตรผิวเลยลำเนี้ย ตอนแข่งน่าจะผิวน่าดู ผิวจัด โอ้มัน reload เร็วนี่เองผมว่ามันต้องมีข้อดีมากแน่เลย โอ้ดึงดึงดึง ดึงหน่อย ผิวหูเกือบชนเขา เกือบชนเขาพอผิว ความผิวเราต้องเอาไกลหน่อยนะฮะ เครื่องบินนี้ผิวมากนะครับโอ้โหผิวแบบผิวจัดเลย โจมตีจากระยะไกลได้อยู่ครับไม่ต้องไปเล่นไกลๆ หลบหลบแบบดิจิตอล คือมันพิ้วจนขนาดที่ว่าผมเล่นแบบใช้เมาส์ได้อะเออปกติ ซี วี จะเล่นไม่ได้นะฮะ ไม่แตก แตกได้หนู โอ้ไม่แตกว่ะถึกจังวะปีออสเนี่ย สวยงามแล้วเราไปโจมตีใครอยู่อะ โอ้ reload ไม่ทันว่ะ เขาจอดเรือเหมือนเป็นเป้าซ้อมให้เราเลย โดรนใหม่มันก็มีข้อดีอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้าย แม่งแฟร์ว่ะ วัดจีนก็ไม่ช่วยเราเลย มันแฟร์ไปหมดแล้วพี่ท่าน มันจะหนีแล้วเนี่ย แฟร์อีกแล้ว นี่ถ้าโดนมันเอกากอะ หมดแล้ว ทีวีฉันบินไปไหนก็ไม่รู้ เน้นเน้นแม่นนะ ปืนกลเราเน้นแม่น ไกลจังวะ แต่บินไม่แย่นะ ความเร็วใช้ได้อยู่ อ้าว นี่ฮะ โดนหกหมื่นเองวะ จะได้จมดิมิซิตี้ไหมเนี่ย อุ้ยช่องแคบนี้มันยังไงเนี่ย ต้องเรียกแต่คนดูแล้วถ้าช่องแคบนี้มีเนี่ย เสร็จ โอ้ เป็นการจมเรือที่ยากมากนะฮะ ผิวจนหลบได้เลยอ่ะ เกิน อ้าว เจอกันอย่างนี้ สวยโหโคตรแรงเลย แต่ก็ไม่สามารถแรงที่ขนาดว่าฆ่าเรือได้นะ เป็นเลเซอร์ผมตายไปแล้วเนี่ย แสนสองอ่ะ ยิงไป หลบเขาโหหลบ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 แบบดิจิตอลโหเลี้ยวดีมากเลยอะ เลี้ยวแบบเลี้ยวง่ายมากลำนี้
Stop the engines. Half ahead. Engine stand by. Take course one six zero. Half speed ahead.
ยอมฉันซะดีๆ
Left full rudder. Engine stand by.
ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
Heading zero five zero. Half ahead.
ยอมยัง ยอม <laughs> ก็โอเคอยู่นะ ผมว่าผมสรุปโดนเจ้า SP-12 Sapsan เลยดีกว่านะอ่านถูกอ่านผิดต้องขออภัยนะฮะสำหรับ Sapsan เจ้านี่นะครับผมบอกเลยว่าในเรื่องของ status มันธรรมดามากนะครับแต่เรื่องของการเลี้ยวเนี่ยนะครับหรือว่า ability เนี่ยเจ้านี่คือแบบคล่องแคล่วมากคือดีมาก movement น่ะ คือดีมากนะครับคือมันสามารถแบบเลี้ยวหลบแบบโอ้โหดิจิตอลดิจิตอลนึกว่าดูเนย์มาร์เล่นบอลอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ reload ของมันในต่อเที่ยวบินสมมุติว่ามันจมไปเนี่ยเจ้านี่จะ reload ทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาแค่ยี่สิบห้าวิเปรียบเทียบกับลำอื่นก็คือสามสิบวิเลยซึ่งมีข้อดีอยู่แน่นอนสำหรับลำนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเจ้านี่เนี่ยมีราคาที่สูงนะครับซึ่งใครใจสู้ไหวก็ซื้อไปเพราะว่าเจ้านี่จะเป็น limited limited ในเรื่องของการขายเลยเพราะว่าลายเนี้ยนะครับเป็นลายที่ collab กับ ค่าย ค่ายที่เขาพัฒนาโมเดลเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะฮะเคยไปดูอยู่คือภาพสวยมากเลยนะครับแล้วก็ออกมาแบบว่าสวยจริงๆต้องยอมรับเขานะฮะสำหรับเจ้านี่จะอยู่ในกิจกรรมที่เปิดขายอยู่ตอนนี้ใครต้องการก็ไปซื้อได้เลยนะครับสำหรับเจ้านี่สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้เกร็ดความรู้เล็กๆคือเจ้านี่อาวุธแบบธรรมดานะครับแต่เรื่องการ reload แล้วก็การเลี้ยวเนี่ยการเล่นเนี่ยมันมันมากจริงนะฮะสำหรับวันนี้ผม Bon Ball ก็ขอลาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ